สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับคุณธีระครับ
สวัสดีครับคุณกฤษณะ
โอ้โหนี่เช้าวันนี้ตื่นขึ้นมาเมืองไทยเปิดแอร์ทั้งประเทศเลย
อืม
เย็นดีจัง กรุงเทพนี่ก็ไม่ถึงยี่สิบองศาด้วยซ้ำนะครับเมื่อเช้าเนี่ยครับ
สิบเก้าประมาณสิบเก้าโอ้โห
โอ้โหนี่แม่อากาศนี่กำลังสบายนะฮะเหมาะกับการนอนหลับพักผ่อน
ใช่
ชาร์จพลังชาร์จแบตให้กับชีวิต
ใช่
เมื่อวานเนี่ยผมอยู่ที่ขอนแก่นตื่นมาตอนเช้าแล้วก็ตอนหัวค่ำเนี่ยนะครับจับอุณหภูมิดูนะครับปรากฏว่าสิบสามองศา
อือหือ
สิบสามบางช่วงก็สิบห้าองศา
หนาว
นะครับแต่กลางวันนี่สามสิบห้าองศา
เฮ้ย <laughs> ขึ้นที่ยี่สิบเลย
กลางแดด ใช่แดดมันแรงแต่แปลกนะเมื่อวานผมอยู่ขอนแก่นทั้งวันเนี่ยนะครับตอนเช้ากับเย็นเนี่ยหนาวใช่ไหมฮะเพราะอากาศมันเย็นมากตอนนี้สิบสามองศาสิบห้าองศาแต่กลางวันเนี่ยแปลกอย่างหนึ่งแดดออกนะฮะ
อืมอืมอืม อืม
ถ้าอยู่ในร่มเนี่ยก็ยังเย็นนะครับ
ครับ
รู้สึกว่าเย็นสบายอากาศแบบโอ้โหแบบเหมือนอยู่เมืองนอกเลยนะฮะแต่พอเผลอออกไปจากร่มกลางแดดนะโอ้โหแดดเปรี้ยงร้อนมากเลย
อืม อืมอืม
มหัศจรรย์ประเทศไทย
ครับ
ที่ไปอีสานขอนแก่นเมื่อวานนี้นะครับผมก็ไปร่วมงานใหญ่สำคัญสองงานนะครับ
ครับ
เพราะขอนแก่นยุคใหม่ปัจจุบันเนี่ยเขาประกาศยุทธศาสตร์ในการวางบทบาทเป็น Event City
อืม
หรือเมืองกิจกรรมเลยนะครับนี่ฮะเรียกว่าเที่ยวขอนแก่นได้ทั้งปีนะครับโดยเทศบาลนครขอนแก่นก็จับมือกับเครือข่ายพันธมิตรอาทิเช่นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและองค์กรภาคเอกชนต่างๆมาช่วยกันเนี่ย
อ๋อ
ปรุงแต่งสีสันให้หลากหลายโดยเฉพาะเดือนธันวาเดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกว่า high season ที่สุดในรอบปีก็ว่าได้
ครับ
ดังนั้นทุกที่ทุกจังหวัดทั่วไทยก็ สดใสซาบซ่าคึกคักนะเชิญชวนไปท่องเที่ยวกันให้เยอะๆไทยเที่ยวไทยเงินทองไม่รั่วไหลไปไหนนี่นะครับ
อืมอืม
ที่เห็นในภาพก็เป็นพิธีเปิดสำคัญที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้สองงานนะครับ งานแรกเนี่ยเป็นงานมหัศจรรย์พรรณไม้นานาชาติครั้งแรกแดนอีสาน
ครับ
ที่สวนสุขภาพบึงทุ่งสร้าง จังหวัดขอนแก่นเด้ออายนะครับนี่ฮะก็มีประชาชนแล้วก็มวลมหาประชาชน
อ๋อ
ที่ขอนแก่นมาร่วมงานกันอย่างคึกคัก
ครับ
หนาแน่นในภาพ
ใช้ใช้มวลมหาตกใจเลย
ที่เห็นในภาพนี่
เลย
ที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้ก็คือเจ้าภาพหลักอย่างเป็นทางการ
ครับ
คุณธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นนะฮะแขกประจำของ Nation Channel ฮะ
อืมอืม
มีกิจกรรมที่เราต้องแวะเวียนมาที่ Nation เนี่ยนะครับ <laughs> มาบอกข่าวมาป่าประกาศว่าขอนแก่นยุคใหม่นี่โอ้โหมีหลากหลายกิจกรรมหลายสีสัน
ครับ
อยากจะเชิญชวนให้ไปเที่ยวกันส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองไทยด้วย
อืม
นะครับมหัศจรรย์พันไม้เนี่ยเขามีตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดธันวาคมคือเมื่อวานนี้เปิดงาน
ครับ
ที่ผมเริ่มพิธีเปิดกันเนี่ยครับก็จะมีไปจนถึง ปีใหม่สองมกราต้นปีหน้าเลยนะครับ
อืม
ก็ประมาณสอง สองสัปดาห์เต็มๆนะครับไฮไลท์เขาเนี่ยก็คือทุ่งดอกทิวลิปและดอกลิลลี่เคยเห็นไหมครับสีเหลืองสีม่วงสีอะไรเขาเนี่ยโหหลากหลาย
อ๋อ ครับ
ปกติเนี่ยดอกไม้เหล่านี้เนี่ยเป็นไม้เมืองหนาวจะเห็นอยู่บนยอดดอยบนป่าเขาแถวแถวภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่
ครับ
เชียงรายเนี่ยถือว่าเป็นเมืองหลวงของดอกทิวลิปเลยนะครับ
เหรอโอ้โฮ
ใช่ฮะโอ้โหขึ้นไปบนดอยแม่สลองดอยอะไรเงี้ยจะเห็นดอกไอ้ทิวลิปเนี่ยเขาปลูกกันเยอะมาก
อืม
และมันสวยมันขายได้
ครับ
ไปถ่ายรูปไปจุดชมวิวเนี่ยโอ้โหอลังการตระการตามากกับธรรมชาติของดอกทิวลิปแล้วก็ดอกลิลลี่ด้วย
อา
เขาก็ยกนี่ฮะจะเรียกว่ายกเชียงรายมาไว้ที่นี่เป็นการชั่วคราวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเลยทีเดียวนะครับ
อา
แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดจะไปดูดอกทิวลิปกับดอกลิลลี่เนี่ยยังไม่ค่อยออกนะครับเขานัดพบกันวันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะดอกไม้มันคุยกันเมื่อวานนี้ ตอนนี้มันมันยังงออกไม่ทัน
ต้องไปยี่สิบเจ็ดไปปลายๆ
<laughs> ยังหนาวไม่พอ บอกยี่สิบเจ็ดออกเต็มทุ่งเลย
ไปปลาย ๆ เดือนหน่อย
ไปปลายเดือนเนี่ย
เออ ๆ
จะได้แบบเย้ายวนใจไงแบบเขาดาวอะไรเงี้ยนะฮะนี่นะฮะยี่สิบเจ็ดถึงสองมกราคมเขาอั้นไว้ตอนนั้นเลยนะครับ
เออ ครับ
เมื่อวานนี้ก็เห็นพอสมควรนะดอกคริสต์มาสมารอก่อนแล้วนะฮะแล้วก็ดอกอะไรบอกดอกโหดอกหน้าเด็กดอกอะไรเยอะแยะมากมายผมเรียกไม่ถูกอะฮะ
มีดอกหน้าเด็กด้วยเหรอ?
มีมีดอกสีชมพูสวยมากกันนะเขาเรียกหน้าเด็กผมเนี่ยอะไรเงี้ยมันคือดอกมันบานสีพูใหญ่เหมือนกับหน้าเด็กอะ
เหรอ? มีจมูกมีตาเลยเหรอ?
ฮะพอจินตนาการไปได้เหมือนกัน
แล้วมันจะไม่ดูน่ากลัว <laughs>
ไม่น่ากลัวแต่ว่าที่เป็นความดีงามเป็นก้าวใหม่ทันสมัยอย่างยิ่งของเมืองขอนแก่นยุคปัจจุบันนะครับ
ครับ
ทุกเทศกาลทุกงานอีเวนต์เขาไม่ลืมผู้ที่นั่งอยู่บนวีลแชร์
อ๋อ เออ ดี ๆ นี่ ๆ ๆ
นี่ดูฮะเขามี user มีผู้ใช้งานเขาคำนึงถึงผู้สูงอายุผู้แก่ชราผู้ป่วยพักฟื้นหรือคนที่สุขภาพแขนขาเข่าไม่ค่อยดีเดินไม่ค่อยไหวต้องนั่งวีลแชร์
นี่ ครับ
แม้แต่เด็กเล็กสตรีมีครรภ์
อืม
ที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้ก็สามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้ในแหล่งท่องเที่ยวหรือสถานที่สาธารณะทั่วทุกแห่งโดยเฉพาะจุดหลักๆตอนนี้ที่ทางเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ยกำลังปูพรมทำอย่างเต็มพิกัดเลยครับ
อืม
ดูฮะที่สวนสุขภาพบึงทุ่งสร้างที่จัดงานมหัศจรรย์พันไม้นานาชาติครั้งแรกของขอนแก่นอยู่ณขณะนี้นะฮะ
ครับ
เขาเพิ่มอะไรขึ้นมาครับนี่ฮะห้องน้ำสำหรับวีลแชร์
อืม
เมื่อสมัยก่อนเนี่ยมีห้องน้ำเล็กๆแคบๆของผู้หญิงผู้ชายก็แบบทรุดโทรมเต็มที่เขาก็รื้อทำใหม่รื้อทำใหม่เนี่ยไม่ลืมฮะว่าบ้านเราเมืองเราก็ยังมีผู้สูงอายุและผู้พิการอีกจำนวนมากมายมหาศาล
ครับ เออ
เขาก็เลยทำห้องน้ำสำหรับวีลแชร์อยู่ตรงกลาง เป็นสัญลักษณ์สากลที่ทั่วโลกยึดถือและปฏิบัติ
ครับ
นะครับและนี่ฮะนอกเหนือจากแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของขอนแก่นนะครับสถานที่ราชการ
อันนี้อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้ที่ไหนฮะ
อันนี้ขาดไม่ได้อันนี้ที่ที่เทศบาลเลยฮะเทศบาลนครขอนแก่นในตัวเมืองนะครับ
ครับ
ที่ทำบัตรประชาชนแจ้งเกิดแจ้งตายแจ้งเมียหายผัวหายกิ๊กหายนี่ฮะมาที่นี่
มาที่นี่แหละ
มาที่นี่ฮะ
อืม
สากกระเบือยันเรือรบ ทุกมิติชีวิตของชาวบ้านจริงๆนะเนี่ย
เนี่ยมีมีทางลาดด้วยฮะ
นี่เมื่อก่อนก็ไม่มีฮะเขาเขาสร้างมาที่นี่ก็เป็นอีกอาคารหนึ่งเหมือนสถานีรถไฟหัวลำโพงฮะ สร้างมา ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีสมัยก่อนคนไม่รู้จักไม่เข้าใจว่า Universal Design คืออะไร
อืม
อารยสถาปัตย์สำคัญชะไหน
ครับ
แต่ยุคใหม่ดูฮะเขาก็ไปเพิ่มทางลาดเข้ามา
เออ
นะฮะจากเดิมมีแต่บันไดก็เอาทางลาดต่อมาทางซ้ายมือเห็นไหมฮะ ทำให้ผู้ที่นั่งวีลแชร์ซึ่งในเมืองขอนแก่นเฉพาะเขตเทศบาลนะครับ
ครับ
มีทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ คน ถือว่าไม่น้อยนะครับ
อืม พันเจ็ดสิบสี่คน
ใช่ครับและส่วนหนึ่งก็
อันนี้อะไรอันนี้อะไรคุณกิตนะ
ส่งตัวแทนมาทำงานที่เทศบาลเลยนะฮะ
เออ
เนี่ยพี่ไก่เอ้ยพี่เก่งพี่เก่งฮะ
นี่ที่ขึ้นมอไซค์เหรอ
เป็นเหยื่อเมาแล้วขับ
พี่คนนี้เหรอ
เมื่อหลายปีก่อนขับรถและไปเจอคนเมาขับชนตกข้างทาง
เหรอ เออ โอ้โห
ในความโชคร้ายยังมีโชคดีคือหนึ่งไม่ตายแต่สองคือพิการตลอดชีวิต
ฮะ
เก็บบ้านอยู่กับบ้านร้องห่มร้องไห้คิดจะฆ่าตัวตายหลายรอบ ไม่ไปไหน
อืม
เก็บกดหดหู่นะเป็นปีๆฮะ จนกระทั่งที่เมืองขอนแก่นเนี่ยเริ่มมีความคิดความอ่านว่าเราจะทำอย่างไรให้ผู้สูงอายุผู้พิการที่เก็บตัวหมกตัวอยู่กับบ้านเนี่ย สามารถออกมาจากบ้านได้
อืม
มาใช้ชีวิตปกติได้มีกำลังใจมากขึ้นมีความภูมิใจมีเกียรติมีศักดิ์ศรีในชีวิตมากขึ้น
ครับ
เริ่มต้นจากจุดนั้นในหลายปีก่อนแล้วก็ค่อยสร้างทำขึ้นมา
อืม
จนถึงปัจจุบันนี้ ขอนแก่นยุคใหม่เนี่ยเรียกได้ว่าเมือง Universal Design เมืองที่เขาเรียกว่าเมืองใจดีเขาเนี่ยนะฮะ
ครับ
อีกโครงการหนึ่งที่บอกนอกจากเทศกาลพันไม้นานาชาติเนี่ยก็คือโครงการขอนแก่นเมืองใจดีออกแบบเพื่อคนทั้งมวล
อ๋อนี่นี่
ผมก็ไปขับลัมโบกินี่ร่วมพิธีเปิดงานเขาด้วยนี่ฮะ
นี่เหรอ
ลัมโบกินี่ของของพี่เก่งเขาเนี่ยครับ
โอ้โห นี่นี่นี่
ดูว่า
โอ้โห
ไปไหนมาไหนไม่ต้องเป็นภาระของใครขับลัมโบกินี่คันนี้ไปทั่วเมืองขอนแก่นได้เลยครับ
นี่ ขึ้นเองลงเองได้เลยนะ
ขึ้นเองลงเองฮะดูฮะนี่แต่จำกัดความเร็วนะครับเพราะว่าไปตกรถมาสองรอบแล้วตกถนนมาแหกโค้ง
เหรอ
ต้องจำกัดความเร็วไม่เกินยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็พอแล้ว
พอแล้วครับ
เออ
สะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมก็ขอชื่นชมยินดีและขออนุโมทนาสาธุกับคุณงามความดีเหมือนกับที่ท่านดอกเตอร์ปรีดีพนมยงค์พูดเอาไว้เมื่อ หกสิบ ปีล่วงมาแล้วว่าผลของการที่ก่อสร้างเอาไว้ดีแล้วย่อมไม่สูญหาย
อืมอืมอืม
จะเป็นอมตะนิรันดร์การเป็นประโยชน์สุขแก่มวลมหา ราษฎรทั้งหลายทั้งปวง
ครับ
นะให้มีความสุขด้วยความสะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมดูฮะ ทางลาดมีทุกจุดเลยคุณนิราครับ
เออ ใช่
ที่จริงเนี่ย ไม่เฉพาะขอนแก่นนะครับอยากจะบอกทั่วทุกจังหวัดว่า โดยเฉพาะสถานที่ราชการนะครับท่านต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับเพราะว่านี่คือเป็นสภาพการบังคับใช้ของกฎหมาย
อืม ครับ
และโดยเฉพาะหน่วยราชการของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยกระทรวงมหาดไทยถือว่าเป็นต้นทานนะครับที่ออกกฎระเบียบนี้มาตั้งแต่ปี สองห้าสี่แปด นะครับเกือบสิบปีนะครับ
อืม
ว่าให้ทำทางลาดห้องน้ำที่จอดรถป้ายสัญลักษณ์และการเข้าถึงบริการข้อมูลข่าวสารอักษรเบลและเบลบล็อกของพี่น้องคนตาบอด
ครับ
เป็นความจำเป็นพื้นฐานในการอำนวยประโยชน์สุขความสะดวกให้กับประชาชนคนทุกเพศทุกวัยทุกเชื้อชาติทุกศาสนาทุกสภาพร่างกายเพื่อคนทั้งมวล
อืมอืม ครับ
นี่นะครับอ่าขอนแก่นยุคใหม่เมืองใจดีออกแบบเพื่อคนทั้งมวลครับ
โอ้โห ดีมากเลยนะฮะ อาคารจะสร้างมานานแล้วแต่มันต่อเติมได้ ถ้าจะทำ
อันนี้อย่างที่บอกครับเป็นตัวอย่างครับที่ขอนแก่นเนี่ยเป็นอีกเมืองหนึ่งที่เป็นตัวอย่างของเมืองที่ไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งๆที่จะอ้างว่ามันเก่าแล้วมันสร้างมาก่อนกฎหมายบังคับก็อ้างได้เหมือนกันนะครับ
ครับ อืมอืม
แบบถูๆไถๆไปนะฮะ
ครับ
แต่เขาไม่ยอมให้บ้านเมืองล้าหลังตกต่ำเขาช่วยกันพัฒนาทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคผู้นำท้องถิ่นแล้วก็เอาภาคเอกชนมาร่วมมือกันด้วย
อ๋อ
นี่ครับเป็นตัวอย่างของขอนแก่นโมเดล
ครับ
ที่จะนำไปใช้เป็นโมเดลให้กับจังหวัดอื่นๆเมืองอื่นๆโดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยวทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วเมืองไทยนับจากนี้ไปครับ
ครับ นี่นะฮะ ดูไว้จังหวัดอื่นดูอันนี้ไว้เป็นตัวอย่างได้
ได้เลยครับนี่นะครับ
นะครับ เอาละครับ วันนี้เวลาหมดแล้ว
สรรพากรเองเนี่ย
ครับ
มีการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม